ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนบ้านโคกก่อง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขตสอง การศึกษาเป็นปัจจัยที่สำคัญของมนุษย์ในการพัฒนาศักยภาพของตนเอง เพื่อให้ใช้ชีวิตในสังคมได้อย่างมีความสุข และเป็นประโยชน์ในการพัฒนาสังคมและประเทศชาติ โรงเรียนบ้านโคกก่องจัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ สิบ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสอง ตั้งอยู่หมู่ที่ สอง บ้านโคกก่อง ตำบลหนองนกเขียน อำเภอศรีธาตุ จังหวัดอุดรธานี มีเนื้อที่ทั้งหมด สิบหก ไร่ เปิดทำการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาล สอง จนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสิบ คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สิบสาม คน อำนวยการสอนโดยผู้อำนวยการชัยยาไพศาล ภายใต้การบริหารงานของผู้อำนวยการชัยยาไพศาล จะพัฒนาองค์กรอย่างมีระบบ พัฒนาครูสู่ครูมืออาชีพ นักเรียนจะได้รับการพัฒนาให้เป็นคนดี มีคุณธรรม มีความรู้ตามเกณฑ์มาตรฐาน สืบสานวัฒนธรรมผู้ไทย ใส่ใจดนตรี กีฬา พัฒนาสถานศึกษาสู่อาเซียน รักความเป็นไทย รักท้องถิ่น ชุมชนมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา จุดเน้นนโยบายสำนักงานเขตที่สอดคล้องกับสถานศึกษา เก้า จุดเน้นก้าวสู่ความเป็นเลิศ จุดเน้นที่ หนึ่ง การพัฒนาครูสู่ความเป็นครูมืออาชีพ โรงเรียนได้ดำเนินการตามแผนพัฒนาตนเองหรือ ไอ ดี Plan ของสถานศึกษาอย่างเป็นระบบ ครูมีความรู้ความสามารถ มีทักษะในการให้การศึกษาอบรมศิษย์ในทุกๆด้าน มีความประพฤติดี วางตัวดี เอาใจใส่ดูแลศิษย์ดี มีวิญญาณของความเป็นครู และปฏิบัติหน้าที่ด้วยจิตวิญญาณของความเป็นครู จุดเน้นที่ สอง เขตสุจริต โรงเรียนสุจริต โรงเรียนมีการรายงานผลการดำเนินงานต่อที่ประชุมและคณะกรรมการสถานศึกษาด้วยความโปร่งใสสามารถตรวจสอบได้ คุณลักษณะอันพึงประสงค์ ห้า ประการของโรงเรียนสุจริตดังนี้ หนึ่ง ทักษะกระบวนการคิด นักเรียนมีความสามารถในการจำแนกได้ว่าสิ่งใดที่ควรประพฤติปฏิบัติและสิ่งใดที่ไม่ควรปฏิบัติ เพื่อไม่ให้ตนเองและผู้อื่นได้รับความเดือดร้อน สอง มีวินัย นักเรียนมีจิตสำนึกในบทบาทและหน้าที่ของตนเอง และปฏิบัติตามข้อตกลง ข้อบังคับ กติกา ระเบียบวินัยของโรงเรียน ส ม ซื่อสัตย์สุจริต นักเรียนแสดงออกถึงความประพฤติตรงตามความเป็นจริงต่อตนเอง ครอบครัว สังคม สี่ อยู่อย่างพอเพียง นักเรียนมีการดำเนินชีวิตโดยยึดหลักความพอประมาณ ความมีเหตุผล มีภูมิคุ้มกัน สามารถอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข ห้า มีจิตสาธารณะ นักเรียนมีความช่วยเหลือผู้อื่นด้วยความเต็มใจ และไม่หวังผลตอบแทน จุดเน้นที่ สาม หก มิติคุณภาพสู่การปฏิบัติ มิติที่ หนึ่ง การพัฒนาหลักสูตร โรงเรียนบ้านโคกก่องได้มีการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยจัดทำหลักสูตรที่สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลาง ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับสภาพปัญหาในชุมชนและสังคม ภูมิปัญญาท้องถิ่น และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ มิติที่ สอง การจัดการเรียนรู้ โรงเรียนบ้านโคกก่องได้มีการจัดการเรียนรู้ โดยให้มีปฏิสัมพันธ์เกิดขึ้นระหว่างผู้สอนกับผู้เรียน ผู้เรียนกับผู้เรียน ผู้เรียนกับสิ่งแวดล้อม และผู้สอนกับสิ่งแวดล้อม เพื่อให้เกิดการเรียนรู้และประสบการณ์ใหม่ๆ และสามารถนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ในชีวิตประจำวันต่อไปได้ มิติที่ สาม การใช้สื่อเทคโนโลยีและแหล่งเรียนรู้ โรงเรียนบ้านโคกก่องได้จัดการเรียนรู้โดยใช้สื่อเทคโนโลยีสารสนเทศ และแหล่งเรียนรู้ร่วมกับภูมิปัญญาท้องถิ่น มาใช้จัดการเรียนรู้ โดยสร้างโอกาสให้ผู้เรียนได้แสวงหาความรู้ด้วยตนเองจากสื่อที่หลากหลาย มิติที่ สี่ การวัดและการประเมินผลการเรียนรู้ โรงเรียนบ้านโคกก่องได้มีการวัดและการประเมินผลการเรียนรู้ เพื่อนำผลการประเมินไปใช้ในการปรับปรุงการเรียนรู้ของผู้เรียน ทำให้ทราบจุดอ่อนและจุดแข็งของผู้เรียนเป็นรายบุคคล และสามารถวางแผนแก้ไขปัญหาผู้เรียนเป็นรายบุคคลได้อย่างเหมาะสม มิติที่ ห้า การนิเทศภายใน โรงเรียนบ้านโคกก่องได้มีการดำเนินการนิเทศภายในอย่างสม่ำเสมอ โดยส่งเสริมสนับสนุนให้ความช่วยเหลือครูในการปฏิบัติงานตามภารกิจหลัก ในการจัดการเรียนการสอน หรือพัฒนาการของผู้เรียนในทุกๆด้าน เพื่อพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาต่อไป มิติที่ หก การวิจัยในชั้นเรียน โรงเรียนบ้านโคกก่องได้มีการจัดทำวิจัยในชั้นเรียน เพื่อแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นในห้องเรียนของนักเรียนบางคน นักเรียนบางกลุ่ม นักเรียนทั้งหมด ซึ่งผลการวิจัยสามารถนำมาใช้ปรับปรุงการเรียนการสอนและพฤติกรรมของผู้เรียนได้อย่างเหมาะสม จุดเน้นที่ สี่ ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โรงเรียนบ้านโคกก่องได้ดำเนินการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ส่งเสริมพัฒนาป้องกันและแก้ไขปัญหาให้แก่นักเรียน เพื่อให้นักเรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ มีภูมิคุ้มกันทางจิตใจที่เข้มแข็ง มีคุณภาพชีวิต มีทักษะการดำรงชีวิต และรอดพ้นจากวิกฤตทั้งปวง ซึ่งมีขั้นตอนระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนดังนี้ ขั้นตอนที่ หนึ่ง การรู้จักนักเรียนรายบุคคล ขั้นตอนที่ สอง การคัดกรองนักเรียน ขั้นตอนที่ สาม การส่งเสริมพัฒนาตามความสนใจและความถนัด ขั้นตอนที่ สี่ การป้องกันและแก้ไขปัญหา ขั้นตอนที่ ห้า การส่งต่อภายในและภายนอก จุดเน้นที่ ห้า โรงเรียนคุณภาพของชุมชน โรงเรียนบ้านโคกก่องเป็นโรงเรียนที่ได้รับการพัฒนาให้เป็นโรงเรียนคุณภาพของชุมชน โดยร่วมกับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต สอง โดยจัดการเรียนการสอนให้มีศักยภาพ มีความพร้อม เป็นที่ยอมรับของผู้ปกครอง ชุมชน มีการบริหารจัดการอย่างมีประสิทธิภาพ สภาพแวดล้อม วัสดุและเทคโนโลยีที่ทันสมัย กระจายความเสมอภาคและความเท่าเทียมกัน ซึ่งทำให้เกิดผลดีแก่ผู้เรียน และคุณภาพการศึกษาต่อไป จุดเน้นที่ หก ระบบประกันคุณภาพการศึกษา โรงเรียนบ้านโคกก่องได้ดำเนินการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา ร่วมกับชุมชน และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ภายใต้การกำกับดูแลและสนับสนุนส่งเสริมของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต สอง เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับผู้เรียนว่าจะได้รับการบริการด้านการศึกษาอย่างมีคุณภาพ เพื่อพัฒนาความรู้ ความสามารถ และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ตามที่กำหนดในมาตรฐานหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน และตัวบ่งชี้เพื่อการประเมินคุณภาพภายนอก ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานต่อไป จุดเน้นที่ เจ็ด การอ่านออกเขียนได้ คิดเลขเป็นเพิ่มผลสัมฤทธิ์ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง อ่านออกเขียนได้ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สอง ขึ้นไป อ่านคล่องเขียนคล่อง ร้อยละ แปดสิบ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม คิดเลขเร็ว ชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก คิดเลขคล่อง ร้อยละ แปดสิบ จุดเน้นที่ แปด การจัดการศึกษาปฐมวัย โรงเรียนบ้านโคกก่องจัดการศึกษาระดับปฐมวัย ชั้นอนุบาล สอง และชั้นอนุบาล สาม โดยมุ่งเน้นพัฒนาด้านร่างกาย อารมณ์ จิตใจ สังคม และสติปัญญา เพื่อให้เด็กปฐมวัยมีพัฒนาการสมวัยอย่างรอบด้าน และสมดุล มีทักษะ สาม อาร์ แปด สี่ และอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และมีผลการประเมินพัฒนาการด้านการเรียนรู้อย่างเต็มที่ จุดเน้นที่ เก้า การน้อมนำพระบรมราโชบาย และหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง นักเรียนมีคุณลักษณะอยู่อย่างพอเพียงคือ หนึ่ง ความพอประมาณ คือการคิด พูด ทำอย่างประมาณตน ไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับผู้อื่น สอง ความมีเหตุผล ตัดสินใจอย่างมีเหตุผล อยู่บนพื้นฐานความเป็นจริง สาม มีภูมิคุ้มกันที่ดีในตัว คือการไม่ประมาท มีความรอบคอบ จากผลงานโรงเรียนที่ผ่านมา ผลงานที่ได้รับการยอมรับจากทุกภาคส่วน ผลงานที่เป็น Best Practice ที่มีความเป็นเลิศของโรงเรียนบ้านโคกก่องคือ ด้านผลงานข้าราชการครู หนึ่ง นางสาวนิตยาพร วรรณกุล ได้รับโล่และเกียรติบัตรครูดีไม่มีอบายมุขจากครุสภา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สอง นายบุญยอดธนสูตร ได้รับเกียรติบัตรครูดีไม่มีอบายมุขจากครุสภา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สาม นางสาวนิตยาพร วรรณกุล ได้รับรางวัลผู้บังคับบัญชาลูกเสือดีเด่น ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ประเภทครูผู้สอน ด้านการศึกษา โรงเรียนมีคะแนนเฉลี่ยการประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง สูงกว่าระดับประเทศ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ลำดับที่ เก้าสิบสาม ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต สอง สอง โรงเรียนมีคะแนนเฉลี่ยการทดสอบทางการศึกษา ระดับชาติขั้นพื้นฐาน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก สูงกว่าระดับประเทศ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ลำดับที่ เจ็ด ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต สอง ด้านสถานศึกษา หนึ่ง เป็นโรงเรียนคุณภาพประจำตำบลหนองนกเขียน สอง เป็นโรงเรียนที่ผ่านการประเมินรอบสอง บ้านวิทยาศาสตร์น้อย ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ด้านกิจกรรม โรงเรียนได้ส่งเสริมให้มีวงดนตรีพื้นเมือง และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน จนสร้างผลงานระดับชาติ งานศิลปหัตถกรรมภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ครั้งที่ หกสิบเก้า ปีการศึกษา สองพันห้ ร้อยหกสิบสอง ณ จังหวัดศรีสะเกษ ดังนี้ หนึ่ง รางวัลเหรียญทอง การแข่งขันดนตรีพื้นเมือง เดี่ยวโปงลาง ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก สอง รางวัลเหรียญทอง การแข่งขันดนตรีพื้นเมือง เดี่ยวโหวด ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก สาม เหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การแข่งขันการใช้เข็มทิศ การคาดคะเน และการสะกดรอย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมให้นักเรียนเกิดสมาธิ มีระเบียบวินัย และสอดคล้องกับอัตลักษณ์ของโรงเรียน คือ มีนิสัยรักดนตรี อีกทั้งยังมีส่วนร่วมในชุมชน คือร่วมแสดงวงดนตรีพื้นเมือง ในงานชนสามเผ่าชาวศรีธาตุ ประเพณีผู้ไทย และอีกหลาย ๆ หน่วยงานที่นำวงดนตรีพื้นเมืองของโรงเรียนเข้าร่วมแสดง และในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ โรงเรียนบ้านโคกก่องเป็นโรงเรียนคุณภาพประจำตำบล ที่ได้รับผลคะแนนการประเมินคุณธรรม และความโปร่งใสในการดำเนินงานของสถานศึกษาออนไลน์ หรือ ไอ ที เอ ออนไลน์ ได้คะแนนภาพรวมร้อยละ เก้าสิบแปดจุดแปดหก ระดับคุณภาพ เอ เอ ซึ่งความสำเร็จและความภาคภูมิใจที่เกิดขึ้น เกิดจากความร่วมมือของทุกๆฝ่าย ที่ได้เข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาโรงเรียนบ้านโคกก่อง ให้เป็นโรงเรียนที่มีคุณภาพ และสร้างคนดีให้แก่บ้านเมืองต่อไป